เตะจริงๆโชว์หน่อยครับทำไมถึงทำไม่ได้ มันเป็นที่มุมกล้อง นี่คือแนวปะทะ line defense ยืนเกินแนวแขนผมใช่ไหมเตะเตะมาเบาๆมันตั้ง frame ไม่ทัน เพราะฉะนั้น หมุน frame อย่างนี้นะเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเตะมา กันยากมากนะครับอาลูปียืนนี้โอเคนะ ทีนี้ดูเราตั้ง frame นะนะ triangle guard มวยประนม อย่างนี้นะ เหมือนกันนะอย่างนี้นะโอเคนะอ่ะลองเตะมาเตะมาเตะเตะอ้อมแนวเลย
โอ้โห
อาจารย์ท่านยังไร้เทียมทานเช่นเคย หมัดเมาไร้เทียมทาน เตะมา เตะมา เจ็บเปล่า
ก็เบาๆเบาๆนั่นแหละ
<laughs> อ่ะพอพอ
นั่นแหละ
นะทีนี้ เนี่ยกระดูกสันตรงเนี้ย เอาตานกเอี้ยงก่อนเวลาเคาะ เนี่ย
มันจะเข้าสันตรงนี้
อ่ารรู้สึกเจ็บใช่ป่ะ
เจ็บอ้านั่นน่ะ
ศอกใช้ในการรับลูกเตะเราเรียกว่าปักลูกทอย เอาแค่นี้กระดูกตรงนี้นะเคาะ
เข้าสันพอดีอะ
เจ็บชิ้นเล็กเนี่ยเจ็บมากกว่า แต่ชิ้นตรงเนี้ยเจ็บ เพราะฉะนั้นถ้าเราวางแนวปะทะตรงนี้นะ เหมือนเหมือนฝ่ายเตะจะรุนแรง ใช่ไหมอ่ะมามาเบาๆเบาๆเหมือน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> มันมันเหมือนฝ่ายเตะจะรุนแรงนะแต่ frame เนี่ยมันตั้งแนวปะทะไว้แล้ว แล้วก็เบรกตรงนี้นะโอเคนะ เพราะฉะนั้นฝ่ายที่เตะเข้ามา ถ้าเขาไม่รู้ แล้วหวดเข้ามา เจ็บหนักกว่าห้ามเล่นบนพื้นแข็งเด็ดขาดนะ ผมเสียหลักเตะหวดเข้ามานะโอเคนะอ่ะเบาๆอีกทีหวดหวดเข้าหัวเนี่ยเตะมานะ จริกไข่